วิวสวย ไปตรงเถียงนาน้อยดีกว่า ตรงนี้มันแฉะ ไม่มีที่ให้นั่ง สะดุดวิวสวย เขาเรียกไปไม่ถึง ไม่ใช่ มัน มัน มันก็ไม่ได้มีคำถามอะไรที่แบบว่า นั่นหรอก แต่คือ มันเป็นแบบยังไงอะ มัน มันรู้สึกยังไงไม่รู้ พอ พอหมดปุ๊บแบบ คือ ทำไมมันเปลี่ยนอารมณ์ได้เร็วขนาดนั้นนะคนนะ อ่ะ ผมถามหน่อย คือทำไมแบบเราเล่นสนุกสนุกดูดี พอแบบปุ๊บมาวูบไปเลยแบบ ไม่มีมุกที่จะเล่นอ่ะ มันตื้อมันตันหมดเลย ฮะ ผมอยากรู้ ดีจ้าชีส สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ สวัสดีคนครับ ผู้สาวจะกลับบ้านแล้ว โอ้ติ แม่นบ่ครับ สงสัยแล้วครับ สงสัยหมดกำลังใจเลยครับผม <laughs> อ่า อาซอไนท์สตอรี่ สวัสดีครับ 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 มันก็จะมีแบบบางครั้งก็เออเราสู้อ่ะ เล่นหน่อยเล่นหน่อยอะไรอย่างเงี้ย อ่ะ วันนี้เราแบบคุยกันเบาๆนะ คุยกันตามตามตามกระเยิ่มนะครับผม คุยตามกระเยิ่มนะครับ รู้จักไหม คุยตามกระเยิ่ม เจอมุกแทงใจดำ บ่อเบ้าชิดวัฒนะ ไม่นะครับ มันก็เป็นมุกธรรมดาที่เล่นเล่นกันอยู่ แต่คือ ไม่รู้อ่ะ ผมหมดลงไปเฉยๆอ่ะ <coughs> อ่า ไม่รู้จักก็สนะ ไอชิดสวัสดีค่ะ เป็นอย่างไรดูไม่คึกคัก ใช่ใช่ มันดูเหมือนกับว่าไม่คึกคักอ่ะ มันก็จะเป็นอย่างนี้แหละ คุยเบาๆไม่ได้ยินจ้าที่รักก็สนะ มันอิ่มตัวหรือเปล่าในอารมณ์ เหนื่อยมั้ง น่าจะอยู่ที่ว่าคำว่าเหนื่อยนี่แหละครับ คิดถึงลูกสาวและลูกจ้างที่บ้านหรือเปล่าคะวะสันนะบอละจ้า อ้ายไว้ท่องตีอ้าย เอาล่ม อารมณ์แปรปรวนคืออยู่ แสงแยงตาสันนะ เถียงนาในตำนานเด้นี่วะสันครับ ป้าป้ากลับบ้านจ้าวะสันนะ รัตนาว่าตัวเอง อ่า ไม่ไม่ คิดฮอดลูกสาวบ่แอด อ่า อยู่มากก็เป็นแบบนี้แหละชิด <laughs> เออ ไม่ใช่ เมื่อเช้าก็ยังดีๆอยู่นะ ทำแอดชิดดู เอ่อ ถ้าแอดชิดดูซึมๆ ใช่นะ บอกให้ไปถามน้องเมย์กับคุณเหน่งว่า ชิดกระโดดเถียงนาเลยสันนะ เป็นอะไรถอนหายใจบ่อย นั่นแหละครับ ผมถึงแปลกใจว่าตัวเองเป็นอะไร เอาไปเอามาจะเป็นกลายเป็นเลิกซึมเศร้าอะเนี่ย โกรธใครคะ อ่า เมนจะมามั้งมาสันนะ <laughs> มีบ้างบางครั้งค่ะ อ่า คิดถึงเมียบอ มันไม่ใช่ มันไม่ใช่อารมณ์นั้น คิดถึงเมียบอสันนะ <laughs> <laughs> รอไปเมิดไอชิดว่าท่านฮะ โพอ่าไพไพโบล่าคืออยู่ สิไปนั่งอยู่ใส่เนาะแดดคือสองตาใช่เนาะเดี๋ยวอีกจักหน้อยค่อยมาใหม่เนาะแดดมันสองตาพอดนะ นั่งเด่นอยู่นี่แหละเฮาถ่ายวิวทั้งผีอ่าดูบรรยากาศทางนี้ได้นะครับ เดี๋ยวชิดจะนั่งอยู่ตรงนี้นะครับผม ถ้าฝั่งนี้ถ้าเกิดว่าเขาสร้าง ถ้าเกิดว่าเขาสร้างเสร็จแอดลุงเขาเรียกเข้าบ้านลุงมาสันมาจมยังมาสันรู้แล้วครับเข้าไม่ได้ ผมมีของ ทั้งอ่าคิดถึงเมียบ้างก็ได้จ้า มันไม่ใช่อารมณ์ ผมไม่มีเมียครับผม ไม่ใช่ไม่ใช่มันเป็นอารมณ์แบบ เหนื่อยๆเพลียๆอยากแบบเอออยากจะ นั่งพักอยู่เฉยๆอย่างเงี้ยครับผม แม้นจะเจอเขา ไป มาเบิงแอดชิดดีกว่าครับผมมาดูผมดีก็ได้นะฮะ คุยกันนะ ดูหน้า ดูหน้าแล้วก็มองตา เหนื่อย ขาดยาบอชิด <laughs> ประมาณนั้นครับผม หวยสี่แปดว่าท่านว่าอารมณ์ไวทองตีแอดชิดประมาณนั้นครับ ประมาณนั้นครับ เออเอาวิวเดิมค่ะสวยมากๆแดดส่องแดดส่องไหมแดดไม่ส่องใช่ปะ อ๋อแดดไม่ส่องนะครับผม ใครว่าอะไรนะไม่ไม่มีใครว่าครับคนคนเราก็มีบางอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงใช่ใช่ใช่สงสัยทัวร์ลงเมื่อเช้าตีลูกไม่ใช่ครับผมทัวร์ลงผมไม่เคยซีเรียส แล้วผมก็ชอบด้วย ชอบเถียงกับคน มันสนุกดีแล้วมันมีอะไรให้พูดเยอะแยะ ครับ ประมาณนั้นครับผม วิวสวย เอ่อปากบาง ปากบางๆนี่แม้ว่าสันมา อ่าเอาวิวนี้นะ เลือดจะไปลมจะมาบ่ลูกครับประมาณนั้นแก้ขี้ตาในแอดว่าสันว่าเอ้ยบ่เป็นหยังครับผมใส่แว่นตากบเกลื่อนเรียบร้อยแล้ว <laughs> แอดอย่านอยนะมันเออใช่ใช่มันเป็นอารมณ์นอยๆอ่ะแบบเบื่อเบื่อเซ็งเซ็ง ประมาณนั้นแหละอ้ายเจ้าโดนของตีถึงว่าส่ง <laughs> อุ้ยอุ้ยเอาแว่นเขา อ่า เขาไปใส่ตีว่าสันว่าจ้าอารมณ์ คนได้เข้าสองสอบ ซึมเศร้าเปล่าคะน่าจะประมาณนั้นครับผม มาแล้วมาแล้วครับฟังเพลงกันนะ ฟังเพลงปะ เอ้ยแต่เครื่องนี้มันถึงจะเปิดเพลงได้อีกเครื่องหนึ่งมันเปิดไม่ได้ คึกอยู่ดีๆทำทำไมเหมือนหมดแรงใจ น่าจะประมาณนั้นนะครับ เขาเรียกอารมณ์แปรปรวน อ๋อ ใช่นะ น่าจะประมาณนั้นนะครับ วิวสวยคนก็หล่ออยู่ว่าสันว่าหาคอนเทนต์ใหม่ๆมาเล่นสิว่าสันว่า เออ มันมันน่าจะเป็นแบบนั้นนะครับ มันเหมือนกับว่า เอ้ย มันแบบแบบเก่าๆแบบเดิมๆแบบอะไรก็ไม่รู้ จริงๆ ใช่ใช่ พวกคุณไม่เบื่อมั้งเหรอ เบื้องหน้าผมเสมอบ่เบื่อมั้งบ่ อารมณ์คนท้องว่าท่านนะ เอาเอาแดดส่องตาคนกันนะบัดนี้เอา นี่ เอาปรับให้มันมืดๆสักนิดนึง มืดเปล่า มืดเปล่า เห็นหยังบ่รู้เรื่อง เป็นหยังบ่รู้เรื่องท่านนะ อ๋อ น้อยใจตัวเองบ่ น่าจะประมาณนั้นนะครับ ว่าทำไมมันทำไม่ได้อย่างอย่างที่ตั้งใจ ลงแจ้งข่าว อ่าอย่าถอนหายใจบ่อย มันคือท้อมากนะ แอดชิดว่าซั่นนะ <laughs> ปากแปรบ่แวะๆครับครับเอาเอามาเศร้าเศร้า เบิ่งพระอาทิตย์ตกดินครับผม เก็บยอดมะม่วงอ่อนไปซุป แอดชิดใส่แว่นอำพรางอะไรเปล่า ใช่ครับ อำพรางนี่แหละ อำพรางสายตา อาจจะสนุกสนุกสนานอารมณ์แบบเสียความรู้สึก เออ ไม่ไม่ตอนเล่นกับเอ่อแอดน้อยอ่ะ มันเป็นคอนเทนต์ที่ผมกำลังจะทำอยู่แล้ว มันไม่น่าจะเสียความรู้สึกนะ ไปละชิดบ่อ่านเลยว่าสันมาจ้า ขอโทษจ้าขอโทษ